รถแห่กฤษดาซาวครับ มาแล้ว จ้าสวัสดีครับโอ้ ตอนเย็นเล่นมีเล่นในงานบ่
ครับครับ
อ๋อครับบ้านอะไรนะตอนเย็น
นี่ เจ้าไอ้เนาะ
ขมอนเลยเนาะ กำลังทำพิธีนะครับผม เซนวายครับ โอ้ช้างเจอช้างตัวนี้ นี่นะ
ช้างชนช้าง
โอ้ช้างชนช้าง ผมพลังชอช้าง วันโอซิสเต็มครับผมเหมือนเดิมครับ ช้างทั้งระบบ จานวุฒิกำลังไวโครครับ ช้างเจอช้างครับ สวยงามครับผม ผมพลังรถแห่กฤษดาซาวครับชอช้างมิวสิกชอช้างออดิโอ ซิสเต็ม สวัสดีครับ <laughs> เออมาแต่เช้าแล้วเนี่ยมามารอเนี่ย ไปหลบอยู่ไหนมาเนี่ยไม่เห็นเลยไปหลบอยู่ไหนมา
อะไรครับ
ไปหลบอยู่ไหนมาเมื่อเช้าเนี่ย
อยู่โรงเรียน
โรงเรียนป่ะมากี่โมง
มาถึงตอนเจ็ดโมง แต่รับนั่งตีอยู่โรงเรียน
ครับ ว่าใครนั่งหันหลังอยู่ไม่กล้าทักเมื่อกี้ <laughs> ตอนเย็นมีงานอีกบ่ บ้านอะไรนะตรงนี้ อ๋อบึนอ๋อฝั่งนู้นครับ ยังมือซาวครับนี่ ซาวกระดอกกระลัด มือซาวกระดอกกระลัดครับ เป็นเวทีข้างครับผมนี่
นี่แรงแรงกว่าตัวนี้นี่ แรงกว่าตัวนี้
นี่บ่
ตัวแรงตัวแรง
โอ้นี่ จัดเจียม
เย็นเจี๊ยบเลยอ่ะ
เป็น เวทีข้างเป็นไฮดรอลิกครับ ไฮดรอลิกสองฝั่ง
ร้อยยี่ห้า
โอ้ช่างปันก็ ร้อยยี่สิบห้า อี เอส นะครับเดนโย โอ้ข้างหลังแปดเอง ข้างหลังแปดดอกเอง สี่ใบเองข้างหลัง รถสเปคแล้ว หนักเกินไง
ไม่หรอกใส่เอวไงมันเลยใส่เตี้ยไม่ได้
กำลัง อืมใช่ติด
ถ้าโหลดลงมาได้ใส่ได้
ไม่เขาเขาไว้บนคันสี่ไง
นั่นแหละ
เขาไม่ได้ต่อไว้เนาะ
แต่ก่อนลงก็แต่ก่อนต่อลงล่างตอนก่อนทำอ่ะมันได้หกใบไงหลังจะเป็นสิบสอง
ต่อไว้ข้างล่าง อืม ใช่
โอ้เจ็ดห้า
โอ้
แรงเยอะ
แหลมเยอะ สองสี่หกแปดสิบสิบสอง
ซีดอ่ะ
สี่สิบหกสิบแปดยี่สิบโอ้ดะจะนับ อ้วย จากคริสดะจะนับมือมือดะแหลมนังยี่สิบเออ
ปากและตูดเลย
เจ็ดห้าศูนย์แน่เลยนะข้างบนนะ นี่น่าจะเป็นไดไดไดเล็กเนาะ
ข้างล่างด้วย ล่างเหมือนกันเล็กที่ไหนโต๊ะดูดิ
ใช่ป่ะ
นี่ตะปูเดือนเดือนเลย
โอ้ เจ็ดห้าศูนย์ทั้งแถบนะครับนี่ยี่สิบดอก นับ โอ้จะได้จะได้เลยจะจะได้
ข้างหน้าเป็นข้างหน้าเป็นนีโอ
อืม
ใช่ข้างหน้าเป็นตูดเล็ก
โอ้ จะจะได้เลยนี่
ของไง
แหลม แหลมยี่สิบดอกครับนี่ยี่สิบไดครับนายเจ็ดห้าศูนย์ทั้งหมดเลยนะ สวยงามครับผมเปิดเวทีข้างไปก็อันนี้ยังเปิดไม่สุดนะครับเพราะว่าถ้าเปิดสุดมันจะ กีดกีดกีดขวางการจราจรนะครับก็เลยเอาแค่นี้ก่อนนะครับวันนี้ ส่วนด้านหน้าก็ เบียด เกิดกี่ตัวนั่นนี่ ข้างหน้ายี่สิบดอกครับผมมันจะมีตู้คว่ำ ตู้คว่ำหน้าอีกสองสองใบนะครับเป็นยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดนิ้วทั้งหมดนะครับตัวนี้ รถแห่กฤษดา ครับ ก็รออาจารย์นักดนตรีรับประทานอาหารเสร็จก็ เดี๋ยวมา check sound นะครับ โอ้ได้ที่นั่งเย็นแท้นี่ เอ้ยเห็นช้างเมื่อกี้ไปแล้วช้าง เห็นช้างเขียวๆไปแล้ว ห้องทำงานใช่ไหมนี่
ห้องทำงานครับออฟฟิศออฟ
เย็นเจี๊ยบเลยข้างใน
เย็นเย็นถ้าปิดประตูเย็น
อันตราย
ยูทูบเบอร์
ไหนสาว
ไม่มีครับ
โอ้ยว่ะ เอ๊ะประจำจะเห็นมานั่งคุยกันตรงนี้ใช่เหรอสาวสาว
นักร้องนักร้อง
อ๋อนักร้องใช่ไหม
รกห้องรกครับรกมาก
โอ้ยปกติอันนี้ปกติ
ไม่ได้จัด